แบบสบายดีพี่น้องแับสบายดีสุข hey, no. um, okay. ุขุนเด้อแับสบายดีพี่น้องทั้งเดล้าวเนาะแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะมื่อนี่ก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเฮื่มกต่กำลังจะเก็บเครื่องพนาะงเก็บเอาไว้พี่น้องเลยก็เลยไหนางงามจักรวาลเฮลโลนางงามจักรวาลเก็นอยังสบายดีป้าลุงในรถเก็บเครื่องสบยแม่ไปไป จม,มีเก็บเพื่อซอยแมย่ได้แล้วพี่น้องเลยถูกความเลยพี่น้องทั้งนี้ก็พอเก็บทั้งน้ะลูกเก็บทั้งน้ะแม่เก็บครบสุดเลยพี่น้องเลยครบสุดเมื่อน,นี้เท่ากาัได้ยังมากินนะบริไทยตอนไปกินพี่น้องเอ้ยอยากจะอ้วนสืบปนินพี่น้องสืบปนินมากแกรงพี่น้องอยู่เพื่อนกันยังงูอยู่เก็บเข่าเลยพี่น้องเลย กำลังหวาเดเสียดายเสือกันหนาวร้อนมาอีกห่อนมาอีกะไรพี่น้องเลยแตวเว็ดเลยนะเ้ยอ, <laughs> อื้อตักหน่อยตักหน่อยพี่น้องตักหน่อยก็ได้เลยคือเก่าละว้าคุณสวยค่อยหายกากเก่งและกาเฮ็ดเวียกกากเก่งพี่นอ้องเอ้ยสซงกับไหาอยู่พี่น้องไปได้ลูกก้องเพียนมอนอยู่ลูก อาอาว้าวนี้อ่ะสิรอดยูบบ่เอาเอาไม่้เอางตายมึงสิรอดสอดบบบจมอกก็มีเก็บเแล้วร็วเก็บเร็วเก็บเว มาเก็บเครื่องซอยในเด้อปลาลุงอ่ะบอกบอกปลาลุงมาเก็บเครื่องซอยสเสนีแน่ลุงมาเก็บกป่าเ่าซอยเสนีเด้อฝากซองให้แม่เลยด้วยเย้ลึกลคือเดินเต๋อพี่น้องเอ้ยสิฝากซองให้แม่อ่ะเร็วเร็วลูก่ลืมติดตามอเรื่องกับพวกไก่เด้อเป็นกำลังใจใพวกห้าในเด้อเป็นกำลังใจพวกห้าในเด้อ ดเครื่องตอนค่ำๆพี่นอ้องเลยใชมีมกะไปงงเฮียนมาแล้วกะบริเมื่อเฮือนพี่นอ้องเ้ยเมกะคลายเครื่องแล้วกะเมะเื่อยแล้วก็เลื่อให้เพิ่นมาเก็บซอยอยู่ห้างเพิ่นกะสามารถเก็บเครื่องได้แล้วพี่นอ้องเมกับโบดเดนับปันได้ ทั้งพอทั้งลูกลองด่าเรื่องนะเก็บเบื้องไม่หิน้องเลยมีเสือมาใหม่ลายแบบได้ียังได้ค่ะอยากอุดนุ่นก็ขอมาอุดนุ่นได้นะมีลายแบบลายรุ่น ที่ที่ยเด้อพี่น้องเอ้ยหอยจิตจิตกันเหลียเซ้นไปไหนเสือกัาวนาวกะสั่งวชินาวพี่น้องเมาเสือกัาวนาวมากเลยกะเงียบเงาพี่น้องเอ้ยเก็บข้าวในเมื่อแล้วพี่น้องัานีออ้ อยระวงังดอกไฟแตกไว้เลยเก็ดดีๆหรอกอป่งเจ๊เขาก่อนมานวดเจ๊บุปั้างนะเงียบแล้วงงโค้ดเลยจอยี่สวะอ้าวแบงแบดบอดี้ดีมานเ,มเ,เนาะคนงาม เบอร์ดีสบายดีนะลูกตายตายไปหนึ่งเกมพี่น้องเอ้ยเอาเป็นยังไงนี่นะโอ้ยสบายดีปลาลุกในโลกนะสบายดีปลาลนะุกแ,แม่หายแม่พี่น้องเอ้ยงอนแม่อยากได้เกือบเกือบในไะงก,ก็ตีนพี่น้องเกือบคู่ละ สดเกือบไงกูติ้มแต่อยากได้เล่าสร้างให้ตัวใหม่นะอ้วนเนาะหายไปสิหายคนเก่งไปเก็บเครื่องซอยแม่ปะโบไอเก็บเครื่องซอยแม่เลยเก็บเองอ้าวบุแพงแม่แล้วปะนี้เน่าเนาะสิอยู่ก็หายัะนี่อือใส่บอดี้แล้วเจ้านี่เด้อคนสิบุแพงต์จะละเมื่อป้าก่อนจ้ะเมื่อป้าเด้อย่างเมื่อเด้อ บ๊ายบายเมื่อละสีดำตรงทั้งสามทำโบลุกมาน้ำเลยสีบรหยเกิบเลยหนึ่งสองลุกเร็วเร็วสอมไม่ได้เกิบเมื่อก่อนไ๊ายบาจิ๊บจุ๊บหันลาสาวพี่น้องเลยเพิ่นมือนี้เพิ่นมาด้วยคายดับคายดีกจนเทนำเททาพี่น้อง ขายน้ำบดทันปะขายน้ำบดทันพี่น้องจนเป็นวินพี่น้องเลยนั่งเลยก็กินข่าวเลยก็ทานน้ำตาลขึ้นนะวันนี้บันน้ลูกป้าจะมากระนำกระเนื้องั้งนี้บูบามบูบามบูบาม เก็บเครื่องเฮ้ยทำบันดาลเ้อเพื่อ,อนน่ะมีผิกไว้ในการเก็บมือว่านีบ่บ้าเลอมือเศร้าในย,ย,ย้ายเรือเรื่องในย้ายแล้วอยู่หนาในพี่เราก็เพื่อนรถย้ายเรืออยู่ไหนไม่ยับตัวหนาเขายับตัวหนาอีกได้แพงมากอีกโอ้ยเนาะชิบูห้จิกอะไรนะเพื่อนน่ะว่า คือหมักจิ๊กเถอะพี่นว่าสิบหอยจิ๊กได้แล้วพี่นอนะ้องเนาะเบิ่งงานย้ญญายเครื่องนะจะไม่งามป้าคนสวยเฮากับบุมเมนธรรมดอดาเป็นอะไรเมื่อยคอ ตะกี้เพิ่นกับเก็บซอยเมียตลอดอยู่พี่นอกแล้วน่ะหายสมมเนี่ยเก็บซอยเมียจังบอดเก็บเหนื่อยยังสมาหงายลงมาเปิดห้างขายห้างก็มีเมื่อยนะบอดเลย้อนย่างยอนละนั่งซื้อเขาบอดเเขาบอดเลคล้ายนะเมื่อยเนาะคันเดคล้ายนะบุเมื่อยพี่น้องเอ้ยฮะเด็กเก็บแสบอีกช่องตัวหน้าเด็กเก็บแสบทางหน้าลูกหัดอีกโ เร็วๆอย่าขี้เกียจเออเก็บเออเก็บเจฟเจฟจะๆๆๆจะเดี๋ยวสั่งยังไงต้องทำโลกไม่งั้นไม่ได้ตังค์นะนั่นไม่ใช่ไม็ดแต่ไม่ตังค์ไม่ได้กินข้าวงดข้าวงดข้าวด้วยอแล็นี่นะคันเห็ดเิบวับวันนี้ละงดข้าวมล็ดมันกินไอติมบ่ไปป้าพอไก่พอไก่พอไก่กระเป๋าตึ๊บเหมือนนี่พอไก่เลีอยาพริกของเฮีย จิกเงินทอนเนี่ยจิกกระส่นชิบเรี่ยงยังเงี้ยเรี่ยงก็แล้วบอกไก่กระเป๋านาติบได้พี่น้องมือนีนมีแต่ใบดอลล่าพี่น้องเลยใบดอลล่าพันจีพี่น้องเลยบอกไก่ได้เงินมาจากไซน้อใบดอลล่าเต็มเลยใบดอลล่า เงินทอนพี่น้องใบละพันกี่ใบดอล่ามักว่าหยอกกันพี่น้องใบละล่าฉันฝึกซ้อข่อยเมื่อเช้านี้สามีกับลูกเตะสาวๆพี่น้องเลยงงหายนอนหายนั่งหายนอนหายตั้งแต่ตั้งแต่นอนหายนั่งหายตั้งแต่หาโมงหยอกเล่นเพื่อจะหาโมง ไสามือมืออื่นมืออื่นเดียวจัดหายหามงเสาร์เยสิไปชงสมน่ก็นาะแล้วเขาก็มานอนต่อได้เ้ยมืออื่นนะโอ้ยอดสน่หายยงพยนี่เก่าแล้วเราลูกเนาะหายเราไปบ่หายเรไปหายยงเพี้ยนยังไงเขายเขาก็นอนต่อเดี๋ยังมีให้แล้วนะหมอห่มเก็บซอยเานไปเก็บแ่ในตนะอย้ไงนไก่นู้ไก่เราดูมาดูทำเปอย่างติมหนอเออไปกินไอติมด้ยงม้ยนี่ อเออโอห้ส mm ิไปให้ล like, e. ูกหายย่เนียนเราคือบ้านี่เราแพงกระกระโดอแพงสำเร็จแพงสำก้นค้ำโหไปเก็บไหมวะเราเก็บแล้วแล้วน่าบูดหนักงอยู่ใช่เงี้ยไปซ่อมบาทนี่กันเอ้ยเนาะไปซ่อมพี่น้องเอ้ยเด็กๆไปเลยได้นะเด็กๆไปเลย เก็บเครื่องก็ได้พี่น้องสิ่งิง้ยองไอ้น่องนกันคุยกันแล้วก็ว้ากันเอ๊ะโอ้โหาแอบทยน้องเอ๊ะอไก็บเยังเลยคิด้บอก่ามยันเลคือเอาแด้อะไรพี่น้องเหนื่จะคืออย เงมาลูกมาหนลูกโยอากมะดุนเนี่ยมุนยะจากในแห้งอยากแจ้งนมเปียวแจ้งเฮ้ยนมองกล่องเห็ดบบดเดียวเลยเฮ้ยกินกับนมเปียว้วกน่มมันนะขิงขาวลายยูนันเทนนะบ่ด้กิน่ไดกิน โอ้ยแต่อีตนเข่าเพ้นบริกินเมเฮ้ยน่เขาเพ้นบริกินพ่อลงนะโอ้ยจะพอเราอยากนมเนาะแต่อีตนนะฮะออกกับยอน้องบิกินน้องวะลยบริกินจักเม็ดจังหิวข่าน้องวะเอ้ยบหิกินฮะเนื้อชิบหกินอีฮ๋อบิจนะจงปมังง่ายกินเบิร์แหละ มาฟอกแม่พี่น้องว่าบราได้กินข่าวเราได้กินข่าวพี่น้องเอึยบุหายกินนะค๊ะโอ้หนังสัมมีใน่บได้เด้อบบได้เด้อฮะเอาบบได้ขอเชือดหอยคือเจ้านี่อยากได้แต่เนี่ยวันข่อยบุหายแล้วอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้ฮอดเกือบผู้ใหญ่ไปไม่เคยเห็นอ๋อให้พอเอาไหนไว้เอาไหม เอาเลยพี่น้องคลิปนี้กับซีเดคอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะเก็บเพียงเก็บนานแล้วเลยพี่น้องเอ้ยขอกันไหนขึ้นหนด้วยพี่น้องกลับสบายดีพี่น้องกลัวผักซองนะแม่ผักซองนะแม่สบายดีปาลูกไหแม่ไว้สบายดีปายุงอ่าสบายดีปายุงสบายดีพี่น้องสบายดี